นักเรียนม.2 นะครับ วันนี้เราทบทวนความรู้กันก่อนเนาะเรื่องพระพุทธศาสนาที่เข้ามาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยออกจากชมพูทวีปก็คือหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป300 ปี สำหรับประเทศไทย ของเรานะครับก็มีสายของพระโสภณะแล้วก็พระอุตรเถระที่ ออกเดินทางจากชมพูทวีปในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ของเราเนี่ยเป็นสายที่8หรือสายที่9นะครับ ที่ว่าท่านออกมาจาก ชมพูทวีปแล้วนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ยังสุวรรณภูมิ สำหรับที่ประเทศไทยก็คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง ทีนี้เราไปกันต่อ9 สายอันนี้เป็นแผนที่ของ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้ง9สาย นี่ครับที่ว่ามาจากอินเดีย แล้วก็ตรงมาตรงนี้ บริเวณอ่าวไทย เนาะ อันนี้คือสำหรับประเทศไทยและนอกจากนี้ก็ยังมีสายที่ลัดเลาะมาทางเมียนมา มีสายที่ ออกจาก อินเดียเนี่ย มาแถวแถวเกาะชวาสุมาตราอินโดนีเซีย นะครับอันนี้ก็มี ซึ่งมันก็เป็นเหตุ ที่ทำให้เราทราบว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยก็เคยรุ่งเรืองมาก่อนในดินแดนแถบนี้ มาที่ชาติแรกก่อนอันนี้ประเทศเมียนมานะครับประเทศเมียนมา ช่วงแรกเลยเนี่ยก็คือ รับมาจาก บริเวณถิ่นที่อยู่ของชาวมอญนะครับก็คือโซนที่ใกล้ๆทะเลหน่อยเป็นเขตของพม่า อันนี้ก็เป็นความรู้เนาะว่า นี่มีกษัตริย์ชื่ออะไรถึงได้มารวมตัวกัน ในการ ก่อตั้งเป็นอาณาจักรและใช้พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ รวบรวมผู้คน นะฮะ ในปัจจุบัน หลังจากที่พระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาตั้งแต่นานและของพม่าตั้งแต่ สมัยที่ยังเป็นกลุ่มคนมอญอยู่ ต่อมาถึงปัจจุบันพระพุทธศาสนาในพม่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็น แม่แบบของ ประเทศหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยเพราะว่า พระสงฆ์ที่เป็นธรรมยุต ในประเทศไทยเนี่ยก็มีแม่แบบมาจากพระสงฆ์มอญกลุ่มหนึ่งที่เคร่งในวัดปฏิบัติพอสมควร ก็เลย ทำให้รัชกาลที่4เนี่ยนำแม่แบบพระสงฆ์เหล่านี้มาตั้งนิกายธรรมยุตขึ้นในประเทศไทย นะครับทีนี้มาถึงสมัยปัจจุบันแหละ ปี 2504 เนี่ยรัฐบาลพม่ารับรองให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติซึ่งก็ทำให้ศาสนาอื่นๆที่ อยู่ในเมียนมาเนี่ยก็ ค่อนข้างที่อาจจะมีปัญหากับชาวพุทธบ้างนะครับ เพราะเนื่องจากว่า เมียนมาเนี่ยกฎหมายเขารับรองชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นเสรีภาพของศาสนาอื่นๆก็อาจจะ น้อยบ้างนะครับในบางเรื่อง ห้ามหา บูชาสถาน อันนี้ผ่านไปเร็วๆดีกว่า อันนี้ชเวดากองนะครับ เขาบอกว่าบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ก็คือพระโคตมะพุทธเจ้า อันนี้ก็ชเวดากอง ชเวทีกอง นะครับ เจดีย์แห่งแรกของพุกาม นะฮะ พระมหาไมมุนี อันนี้คนไทยเราก็ชอบไปขอพรกัน เพราะว่าต้องมีพิธีล้างหน้าพระพุทธรูปองค์นี้ทุกๆเวลา 4 นาฬิกาของทุกวัน พระธาตุอินแขวนหรือพระธาตุใจทีโย เชื่อว่าประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเหมือนกัน อันทีนี้ข้ามมาอินโดนีเซีย อินโดนีเซียในก่อนอื่นต้องบอกว่า ในปัจจุบันเราอาจจะรู้จักเขาในฐานะประเทศที่เป็นมุสลิม แต่ว่าในอดีตเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยก็มีภูมิหลังเนื่องจากว่า คนอินโดนีเซียสมัยก่อนค้าขายกับอินเดีย แล้วค้าขายกับอินเดียในยุคที่ศาสนาพุทธค่อนข้างรุ่งเรือง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ คนอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องรับศาสนาพุทธเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกลุ่มคนพวกเดียวกันกับอินเดีย อินเดียจะได้มายอมค้าขายด้วยนั่นเอง ใครรู้บ้างครับว่าไอ้ที่นี้คือที่ไหน คำตอบก็คือที่นี้ก็คือบูโรพุทโธนะฮะ เป็นศิลปะ ที่ทำถวายขึ้นเป็นพุทธบูชาในยุคศตวรรษที่ 12 อาณาจักรศรีวิชัย นะครับ ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ อันนี้ เราผ่านกันไปเร็วๆ แต่ จากพุทธศตวรรษที่ 12 จนมาถึงพุทธศตวรรษที่ 19 เนี่ย ก็คือเริ่มมี กษัตริย์ของอินโดนีเซียเนี่ยเริ่มเลื่อมใสศาสนาอิสลาม จึงห้ามเผยแพร่พระพุทธศาสนา ส่งผลให้ อินโดนีเซียเนี่ยกลายเป็นประเทศอิสลามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ในปัจจุบันก็มีการฟื้นฟูศาสนาพุทธขึ้นมานะครับ โดยกลุ่มคนไทยเนี่ยแหละที่เข้าไปฟื้นฟูศาสนาพุทธในอินโดนีเซีย อันนี้ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวครูจะอัพสไลด์ไว้ให้ด้วย พวกเราจะได้ ทบทวนความรู้กันเนาะ ประเทศต่อมาคือมาเลเซีย มาเลเซียก็เป็นประเทศกลุ่มเดียวกันกับพวกอินโดนีเซียนี่แหละครับ แต่ว่าพุทธศาสนาในดินแดนมาเลเซียเนี่ยจะเป็นพุทธศาสนาแนวมหายาน ก็คือเหมือนรับมาจากทางจีน อันนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าในมาเลเซีย ซึ่งก็มีคนจีนอยู่เยอะ คนจีนพวกนี้เนี่ยแหละครับที่นับถือพระพุทธศาสนา อันนี้คือ สมัยสุลต่านมอซา ท่านเนี่ย รับศาสนาอิสลามก็คือเป็นยุคไล่ๆกับอินโดนีเซียเนี่ยแหละครับ ก็คือทำให้ คนเนี่ย หันมานับถืออิสลาม เพื่อความอยู่รอดนั่นเอง เพราะว่าเป็นนโยบายของสุลต่าน ปัจจุบันนี้ครับ ในมาเลเซียเนี่ยมีชาวพุทธอยู่แค่19%แต่ก็ยังมีการฟื้นฟูบ้าง เช่นมีการตั้งวัดไทย นี่เช่นวัดเชตวัน วัดชัยมังคลาราม อันนี้เป็นสิ่งที่คนมาเลเซียเชื้อสายไทยและคนไทยเนี่ยไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่มาเลเซีย สิงคโปร์ สำหรับสิงคโปร์นี่ก็เป็น ประเทศใหม่อีกประเทศหนึ่งที่ มีพระพุทธศาสนาอยู่เป็นเกาะเล็กๆนะครับ เพราะเกาะเล็กๆนี้แหละ สมัยก่อนเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ของคนจีนก็เลยได้อิทธิพลจากพระพุทธศาสนาแบบมหายาน นะครับ พระพุทธศาสนาแบบมหายาน ก็คือเชื่อเรื่องพระโพธิสัตว์ ต่างจาก พระพุทธศาสนาแบบหินยาน ก็คือแบบเถรวาทเนี่ยที่ เชื่อว่าการบรรลุธรรมเนี่ยคือสิ่งที่ประเสริฐและ แต่พระโพธิสัตว์เนี่ยคือผู้ที่อุทิศตนเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้ข้ามมาที่ประเทศลาว นะครับ สำหรับประเทศลาว ก็มีอาณาจักรล้านช้างที่เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ พระพุทธศาสนา เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเชื่อผีเชื่อพราหมณ์แล้วถึงมาเชื่อพุทธนะครับ โดยสมัยพระเจ้าโพธิสารทรงประกาศห้ามการกระทำพิธีทรงเจ้าเข้าผีทั่วราชอาณาจักร นะครับ ให้มานับถือพุทธศาสนา แล้วต่อมามาเสื่อมโทรมตรงที่สมัยที่ลาวตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นชาติที่เคารพ ในศาสนาคริสต์นะครับ และในสมัยปฏิวัติลาวพระพุทธศาสนาเสื่อมโทรมเพราะว่าลัทธิคอมมิวนิสต์ ลัทธิคอมมิวนิสต์ก็คือ การที่เขาบอกว่าลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยบอกว่าศาสนาเนี่ยเป็นยาเสพติดเป็นยาพิษ ทำให้คนไม่ทำงานทำการนะอันนั้นก็ความเชื่อของเขา ในสมัยปัจจุบันหลัง 2530 ที่ ลาวเนี่ย หันมาฟื้นฟูพุทธศาสนาและให้เป็นศาสนาประจำชาติ ก็เลยทำให้ ศาสนาพุทธในลาว ถึงค่อยๆประคองตัวเอง จนมาถึงตำแหน่งในปัจจุบัน กัมพูชา แต่เดิมเนี่ยนับถือพราหมณ์ฮินดูนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีพระพุทธศาสนาแบบมหายานในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ยก็คือมีการสร้างพุทธรูปก็คือพระชัยพุทธมหานาถ เพื่อประดิษฐานยังปราสาทหินต่างๆทั่วราชอาณาจักร ไปกันอย่างเร็วๆนะครับ ทีนี้แหละ หลังจากที่พระพุทธศาสนาแบบมหายานเนี่ยเข้ามาในกัมพูชา ก็เริ่มเกิดการผสมผสานอารยธรรมและผีพราหมณ์พุทธ จากเดิมที่คนพื้นที่ทั่วไปนับถือผี วรรณกษัตริย์นับถือพราหมณ์ จนสุดท้ายวรรณกษัตริย์ก็กลับมานับถือพุทธ เลยทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมีทั้งผีพราหมณ์พุทธความเชื่อต่างๆปะปนกันไปหมด สมัยเขมรแดง เขมรแดงนี่ก็คือกลุ่มคนที่ คลั่งไคล้สังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์ในกัมพูชา ทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ก็คือ อย่างที่ครูเคยบอกก็คือเขาปราบปราม คนที่นับถือศาสนา เพราะถือว่าศาสนาเนี่ยเป็นยาพิษ และปัจจุบันเนี่ยหลัง 2534 ชาวเขมร95%นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็มีมหาวิทยาลัยสงฆ์เหมือนกับประเทศไทย ประเทศเวียดนาม เวียดนามเนี่ยก็คือได้รับอิทธิพลจากจีนนะครับ ดูจากสถาปัตยกรรม หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ประเทศเวียดนามนับถือพระพุทธศาสนา เอาครูแล้วเครื่องหมายตรงนี้คืออะไร เครื่องหมายไม้กางเขนนี่ก็คือน่าจะเกิดจากการดัดแปลงหลังจากช่วง ตกเป็นอาณานิคมนะครับ ของ ประเทศทางแถบตะวันตก ก็เลยทำให้ กลายเป็นว่า ศาสนาคริสต์เลยมีอิทธิพลค่อนข้างมากนะครับ พระพุทธศาสนามีความรุ่งเรืองมาก เพราะกษัตริย์เอาใจใส่เป็นอย่างดีในสมัยราชวงศ์ดิน ราชวงศ์เลตอนต้น นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เวียดนามก็ยัง ติดต่อกับจีนอยู่ ยังมีสัมพันธ์กับจีนที่ค่อนข้างเหนียวแน่น เนาะ ต่อมาเนี่ย ในช่วงตอนปลายของราชวงศ์ตันและราชวงศ์เล ก็คือ มีความเสื่อมโทรม เพราะเนื่องจากว่า มีการเผยแพร่ลัทธิขงจื้อ ลัทธิเต๋า ซึ่ง เป็นสิ่งที่ทางการจีนเนี่ยสนับสนุน เพราะเนื่องจากว่าจีนเนี่ยมีรากฐานอารยธรรมมาจากขงจื้อและก็เต๋า ก็เลยทำให้ศาสนาพุทธในเวียดนามเนี่ย ก็ค่อยๆผิดเพี้ยนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่า ในยุคราชวงศ์ตินและเหงียนเนี่ย เป็นเรื่องเวทมนต์คาถาอภินิหาร คือสิ่งที่คนในยุคนั้นมองเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ซึ่งก็ผิดกับหลักการที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าคนหันมาเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์เวทมนต์คาถาหมด เราจะพ้นทุกข์กันได้อย่างไร สมัยตกเป็นอาณานิคมครับของฝรั่งเศส สถานการณ์คล้ายๆลาว มีการทำลายหนังสือและคัมภีร์ แล้วก็ ควบคุมการเผยแผ่ศาสนาพุทธนะครับ สมัยสงครามเวียดนาม มีพระประท้วงรัฐบาล เกี่ยวกับเสรีภาพในการเผยแผ่ศาสนา ก็คือพระทิงกวางดิก เผาตัวเองเนื่องจากรัฐบาลเนี่ย เหมือนแบบว่าจำกัดสิทธิ์ในการเผยแพร่ศาสนา ท่านก็เลยเผาตัวเองเพื่อเป็นการประท้วง นะครับ สมัยปัจจุบันก็คือให้สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาและตั้งแต่หลัง 2530 แล้วก็มีการจัดตั้งชุมนุมชาวพุทธแห่งเวียดนาม แล้วก็มีการพิมพ์และแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาอังกฤษ สำหรับพระพุทธศาสนาและแนวทางแห่งสันติ เดี๋ยว เราจะเรียนรู้กันในคาบต่อไปนะครับ ไว้เจอกันนะครับ